สวัสดีค่ะ สวัสดีจอดำ สวัสดีค่ำคืนที่วาราตรีวันศุกร์เข้าสู่เช้าวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายนนะคะ เวลาเดินไวเหมือนโกหกนะคะ คุณผู้ฟังแป๊บเดียวผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะ ขอให้คุณผู้ฟังเติบโต กายวาจาจิตวิญญาณ ขอให้คุณผู้ฟังมีคนรักที่ดี มีความรักที่ดี มีเงินตราวาสนา แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ไม่ได้ทำจอดำหลายคืนวันนี้นางฟ้าเปิดไพ่ดึกก็เลยแบบว่าอ่ะทำจอดำซะหน่อยเดี๋ยวจะดูซีรีส์ยาวๆไปถึงตี 5เลย topic จอดำวันนี้นะคะ เอาเป็นง่ายๆธรรมดาฟังได้ทุกวัน ณ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูซิว่าณตอนนี้ผู้ชายคนนั้นผู้หญิงคนนั้นคิดและรู้สึกเช่นไรรู้สึกอย่างไรกับคุณ ไพ่3ใบก่อนที่นางฟ้าจะปิดไฟหยิบได้ก็คือ มีพลังงานของไพ่ The Emperor The Empress และมีไพ่ Two of Cups อุ๊ย อะไรยังไง อะไรยังไง ไพ่คู่ออกมา และยังมีไพ่แบบว่า ดึงดูดถวิลหาเสน่หาด้วย ตัวตนของคุณกับเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำออกมาแค่2ธาตุ คุณกับเขาอาจจะเกิดราศีเมษราศีพิจิก มี Two of Cups ออกมาด้วย คุณกับเขาอาจจะมีพลังงานของวันที่ 14 13 17 11 18 12 นะคะ Two of Cups มองจากดาวอังคารก็รู้ หากแม้ว่าใครอ่านไพ่เป็นก็จะรู้ว่าไพ่เนี้ยคือไพ่ของคู่แท้ soulmate twin flame ถ้าไม่ใช่คู่แท้ก็เป็นคู่เวรคู่กรรม คู่จองล้างจองผลาญอาฆาตแค้นแหละนะ แต่ว่ามีไพ่ The Emperor บวก The Empress ออกมา ก็ต้องเป็นคู่แท้สิคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณหรอ คุณอาจจะเป็นสตรีนะคะ 13 17 11 น้ำมีนกรกฎพิจิก คุณอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย ราศีพิจิกเกิดวันศุกร์ได้ อาจจะดีลกับชาววันอังคารราศีเมษ ผู้ชายคนนี้มีออกมาแค่2วันวันศุกร์กับวันอังคารนะคะ ผู้ชายคนนี้มองว่าฉันพยายามที่จะบอกกับตัวเองว่าอย่ารักเธอเยอะ อย่าคิดถึง อย่าเสน่หา อย่าว้อน อย่าต้องการเธอเยอะ แต่ฉันเนี่ยฝืนใจตัวเองไม่ได้เลย เขาอยากบอกและสิ่งที่เขาคิดกับคุณคือ เขารักคุณมากเหลือเกินเสน่หา ยอมให้คุณเป็นไอดอล เป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจ เป็นพลังบวกที่ขับเคลื่อน คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำราศีพิจิกนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่นิ่ง นุ่มนวลอ่อนหวานนุ่มนิ่มนะคะ เขาติดใจตราตรึงความนุ่มนวลอ่อนหวานนุ่มนิ่มละมุนลึกลับซับซ้อนซ่อนบางสิ่งที่เขาอยากจะค้นคว้าค้นหา แบบ ฉันไม่เคยคิดแข็งข้อหรือบังอาจขอ ถ้าหากว่าเขาเป็นชาวธาตุไฟมีนกรกฎพิจิกเขาอยากบอกว่า ตกหลุมรัก หลงมนต์เสน่ห์ที่คุณร่ายใส่เขา เขาไม่เคยคิดแข็งข้อ เขาไม่เคยหือ ไม่เคยดื้อ ไม่เคยคิดที่จะแบบต่อต้าน หรือทำตัวงอแง ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหงุดหงิดหนหวยเลย ส่วนคุณนั้นเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ เขายอมหมดเลยนะคะ พลังงานของป๋าสปอร์ตใจดีคนนี้อาจจะเป็นคนใจดีสายเปย์สายบุญ เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษที่แบบใจดีใจกว้าง แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเข้าถึงยาก อีโก้ introvert มีโลกส่วนตัวสูง แต่เมื่อโลกส่วนตัวของเขาเปิดให้คุณเข้ามา อ้าว กลายเป็นวี โลกส่วนตัวของเรา มันไม่ใช่โลกส่วนตัวของเขา เป็นโลกส่วนตัวของเรา เธอกับฉัน ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขารักคุณหมดหัวใจ เขาอยากหนีตามคุณไป เขาอยากอยู่ที่ไหนก็ได้ที่มีคุณ ไปลำบากก็ได้ ไปสบายก็ได้ แต่ว่าไพ่ระดับ The Emperor กับ The Empress ออกมา คุณไม่ต้องห่วงนะ ถ้ามีเขานะ คุณจะสุขสบาย เขาอยากยื่นมือ ขอเลขที่บัญชี ขอนิ้วนางข้างซ้าย อยากดูแล support offer คุณ อยากทำให้คุณกินอิ่มนอนหลับ อยากทำให้คุณไม่ต้องเหนื่อยล้า ถ้าหากว่าเลี้ยงดูปูเสื่อคุณได้ อยากจะให้คุณสุขสบาย หาเงินมาเปย์มาทุ่มเทให้คุณ คุณแค่นั่งสวยๆ พูดคุยกับเขา ยิ้มให้เขาเป็นแม่ศรีเรือน เป็นว่าที่ภรรยาสามีของเขาก็พอ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าชื่นใจ รักที่สุด แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาจะไม่แปรผันปันใจไปรักใครอีกแล้ว เขานะคะกับคุณอาจจะต่างกันด้วยสถานะด้านระยะทาง ฐานะการงานการเงินอาจจะเท่าเทียม อาจจะแบบว่า balance ต่างคนต่างรวย คุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ อาจจะดีลความสัมพันธ์กับทหารตำรวจนักการเมืองคนรวยเจ้าของธุรกิจเช่นกัน เขาอยากบอกว่าความเท่าเทียมหน้าตาในสังคมหรือควงคุณไปไหนบอกใครว่าคบกับคุณรักกับคุณนั้นน่ะมันช่างอิ่มใจสุขใจพี่ซะเหลือเกิน ป๋าสปอร์ตใจดีธาตุไฟคนนี้อยากบอกน้องน้ำนะคะ ราศีพิจิกอย่างคุณว่าทำตัวน่ารัก นุ่มนวลนุ่มนิ่มเซ็กซี่ ดูดีแบบนี้ละจ้ะ เป็นเหมือนเพชรประดับบารมีพี่ เป็นเหมือนตุ๊กตาหน้ารถที่ทำให้พี่อยากขับพาน้องไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าไปเที่ยวกัน อยากไปทะเลภูเขาน้ำตกที่ไหนจะพาไปออกเดินทางท่องเที่ยว ตังเต็มเป๋าเลย เป๋าตุง เขานั่งอยู่บนโซฟานะคะ นั่งดื่มไวน์ผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นคนชอบดื่ม ดื่มไวน์ดื่มเหล้าบ๊วย ดื่มเบียร์ ดื่มน้ำท่อม ดื่มนม ดื่มน้ำหวาน กาแฟ อะไรก็แล้วแต่ทุกๆ ครั้งที่เขาดื่มสิ่งที่เขาชอบ เขาจะนึกถึงรอยยิ้ม reaction นึกถึงคำพูด นึกถึงความตะมุตะมิสนิมสร้อยของคุณ คุณอาจจะมองแล้วก็แบบเคยนั่งดื่มเป็นเพื่อนเขา เขานึกถึงวันที่เรานั่งชนแก้วกัน มองตากัน อุ้ยคิดแล้วก็ขนลุกชูชัน นึกถึง reaction นึกถึงกิริยามารยาร้อยเล่มเกวียนของคุณ นึกถึงสิ่งที่คุณแบบว่าถ่ายทอด เสน่ห์ของคุณเนี่ยค่ะ มันติดตราตรึงใจ ภาพ The Empress ผู้หญิงคนนี้นะคะสรีระทรวดทรงองค์เอว โอ้สะบัดหึมเขาอยากบอกว่า เนี่ยสิ่งที่ฉันอยากจะพูด อยากจะบอกเธอก็คือฉันถูกใจเธอมากเลย คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างขาวสวยหมวยเซ็กขาวสวยหมวยเอ็กเซ็กสบึม คล้ายๆว่าหน้าอกใหญ่ เอวเล็ก ก้นใหญ่ ภาพไพ่ใบนี้เป็นผู้หญิงที่ หน้าสวยหน้าอกใหญ่ เอวเล็กก้นใหญ่ เขาอาจจะชอบเอามือจับเอวโอบเอวคุณ ชอบแตะอังคุณ ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่า ฉันอยาก บีบก้นเธอ อยากแตะอังเธอ เขาจะไม่ทำให้คุณแบบรู้สึกรำคาญกวนใจใด ๆ เลยนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนทางไกลหรือผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นป๋าสปอร์ตใจดีราศีเมษทางไกล รักระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางไกล ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้นะ อย่าปันใจ อย่าเผลอใจ อย่าไปอ่อยใคร อย่าไปใช้มารยาร้อยเล่มเกวียนเสน่หามนตรากับใคร พี่คงจะปวดใจทำใจไม่ได้ถ้าน้องจะแปรผันเปลี่ยนไป โอ้ยพูดแล้วแบบของขึ้นอารมณ์ขึ้นดื่มอีกดีกว่า เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เวลาใกล้ๆเมากลุ่มกลิ่มกลุ่มกลิ่มนะคะ ชอบโทรหาคุณชอบไลน์หาคุณ <coughs> ว่าแบบนอนหรือยังตื่นหรือยังทำอะไรอยู่คุยกับใครหรือเปล่า แสดงตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของให้คุณรู้สึกหัวเราะฮู้ฮิฮิแบบเอามือขำอยู่ในมุมปากของคุณว่าแบบ แหมพอเมาแล้วก็แบบว่าโทรเช็คเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ นี่คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขาอยากโทรเช็คเพราะอะไร เพราะว่าฉันรักเธอ อยากรู้ว่าเธอนอนหรือยังอาบน้ำหรือยังแอบไปคุยตู้เย็นกินอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เธอหิวหรือเปล่านู่นนี่นั่น อยากรู้ว่าคุณน่ะแคร์หวงห่วงหึงหรือว่าคิดถึงเขาบ้างไหม ถ้าบอกคุณได้ตอนนี้พลังงานของ Two of Cups แรงดึงดูดแรงเสน่หาที่เขามีต่อคุณมันดึงกันไปดึงกันมา ใจมันร้อนวูบวาบแผ่วพราวนะคะไพ่ Two of Cups เธอรู้ไหมเราเป็นคู่กันนะ เธอรู้ไหมเราจะไม่มีวันพรากจากกัน ฉันจะอยู่กับเธอไปจนสิ้นลมหายใจไพ่ Two of Cups ทุกสิ่งอย่างมันถูกกำหนดมาจากแรงเหวี่ยงของจักรวาลแรงเหวี่ยงของพรหมลิขิต ก่อนที่จะมาเจอคุณ ก่อนที่จะมาเจอคุณคิดทบทวนหลายรอบ คิดทบทวนหลายครั้ง เอ๊ะ เพราะอะไรนะ ทำไมเราถึงได้มาตกหลุมรักแม่สาวธาตุน้ำอย่างคุณขนาดนี้ นั่งเอามือเอาเท้าก่ายหน้าผาก ปาสปอร์ตใจดีราศีเมษนะคะ นั่งเอามือเอาเท้าก่ายหน้าผาก คิดไม่ตก คิดพินิจพิเคราะห์ว่าแบบทำไมฟ้าจักรวาลโลกถึงได้เหวี่ยงหมุนคุณเข้ามาให้เขาได้รัก ได้ใคร่ ได้เสน่หา ได้ตราตรึงขนาดนี้ คิดไปคิดมา โอ้ ไม่คิดดีกว่า พอมาฟังพี่ไพ่ทาโร่ของช่องอ่านไพ่ช่องนั้นช่องนี้ เก็ตเลย เข้าใจเลย อ๋อ นี่แหละนะ นี่แหละนะ ใช่ไหม ที่เขาเรียกว่า Soulmate Twin Flame คุณคือคู่แท้ที่จักรวาลจัดสรรให้นี่เองนะคะ บางครั้งคุณอาจจะตกกระใจสงสัยว่า เอ๊ะ เขาก็โปรไฟล์ดี เขาก็หล่อ ก็รวย มีบารมี มีชาติตระกูล อาจจะเป็นระดับคนรวยมากๆ ระดับตำบล อำเภอ จังหวัด ทำไมเขาถึงมาคลั่งรักคุณ ทำไมเขาถึงยอมคุณล่ะ บ้านเขาอาจจะติดถนนบ้านหลังใหญ่ เวลาที่คุณขับมอเตอร์ไซค์แว้นหรือขับรถผ่านบ้านเขา คุณมองว่าแบบ ก่อนหน้านั้นน่ะ เขาจีบใครบ้างนะ เขาดีลกับใครไว้บ้างนะ แล้วทำไมเขาไม่ไปทู่ซี้คลั่งไคล้คนอื่นล่ะ ทำไมเขามาคลั่งไคล้คุณ คุณไม่ต้องหาเหตุผลค่ะ เขาอยากบอกว่า หยุดตรงนี้ที่คุณไม่ไปไกลแล้วใจ ไม่ต้องหาเหตุผลใดๆเลยว่าทำไม จิตวิญญาณร่างกาย ความเสน่หา ความน่ารัก มันถึงพุ่งตรง พุ่งชนคุณได้ขนาดนี้ ก็เพราะว่าคุณคือคนที่ใช่ Two of Cups คุณคือคนที่เขาจะต้องจับมือเกี่ยวก้อยผูกด้ายแดงไปจนแก่จนเฒ่านั่นเองนะคะ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ วันอังคารวันศุกร์ <coughs> อยากบอกคุณว่า ซึ้งจนน้ำตาไหล คิดไม่ตก คิดแล้วก็เหมือนแบบว่ายิ่งคิดก็ยิ่งมีความสุข ถ้าวันหนึ่งเราได้ร่วมหอ ร่วมหอโรงโลง ร่วมเรียงเคียงหมอน จับมือ ผูกสัญญารัก มั่นหมาย แต่งงานอยู่กันเป็นครอบครัว คนอื่นจะอิจฉาขนาดไหน เราจะต้องเป็นคู่ที่คนอื่นอิจฉามากๆแน่ๆเลย นี่คือถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่า เขาอยากแต่งงาน อยากมั่นหมาย อยากผูกมัด อยากรวบรัดรวบตึงกับคุณ อยากให้คุณศรัทธาเชื่อใจ แล้วก็รักเขา มีแต่เขาคนเดียวนะคะ ภายนอก <coughs> ความเป็น The Emperor เพื่อนฝูงคนรอบข้างครอบครัวอาจจะมองว่าเขาอะเจ้าชู้ ดูป๋าดูเป ไม่ ซื่อสัตย์ไม่จริงใจไม่หยุดที่คุณหรอก เขายังบอกว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นเช่นนั้น เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าจะได้เจอคุณ แต่มาตอนนี้ ได้เจอคุณแล้วอะโปรดเถอะฟ้า โปรดเถอะนะ แก้วตายาหยีเบบีของพี่ ฉันจะหยุดที่เธอหยุดที่ The Empress อย่างเธอ ผู้สาวธาตุน้ำอย่างคุณผู้ฟังเนี่ย มัดใจผู้บ่าวธาตุไฟอย่างเขาได้อยู่หมัดเลยนะคะ น่ารักจังเลยความรักของใครนะ ถ้าคุณเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก พลังงานของผู้หญิงผู้ชายธาตุดินธาตุไฟแม่สิงห์ธนูคนนี้อยากบอกว่า ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าป๋าไปมั่วป๋าไปเกลือกกลั้วอยู่กับอะไรต่อมีอะไรแต่วันนี้ป๋าขอหยุดที่หนูแล้วกันนะหนูน่ารักแสนดีมีแต่แบบความน่ารักนุ่มนวลให้เขาถ้าหากว่าคุณเป็นระดับ The Empress คุณก็เป็นตัวแม่ตัวมัมในวงการในองค์กร ตัวฮอตตัวพราวในโซเชียลเขาอยากบอกว่าโอ้ตอนนี้นะระหว่างที่เราห่างกันไกลกันน่ะ ถ้าเธอจะโพสอะไรลงโซเชียลเอาให้เต็มที่จัดเต็มเลย เลยจ้ะแต่ถ้าเวลาไหนเมื่อไหร่ที่คุณกับเขาได้อยู่ใกล้กันสนิทแนบชิดกันเนี่ยเขาอยากให้คุณหยุดเล่นโซเชียลหยุดจับโทรศัพท์อยู่แต่เขาจับแต่เขาคนเดียวเท่านั้นก็พอนะคะเขารู้ว่าคุณเนี่ย เขาเรียกว่ามีกลเม็ดเด็ดพรายมีเสน่ห์มารยาร้อยเล่มเกวียนที่จะสาดเสน่ห์ใส่ใครก็ได้เขารู้ ว่าเสน่ห์ของคุณมันไม่หยุดที่เขาหรอกแต่ว่าถ้าหากว่าเขาได้เจอคุณได้อยู่กับคุณเขามีวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยนะ ศิโรราบ อยู่กับเขาแล้วก็ไม่ดื้อนะคะนี่คือพลังงานถ้าบอกคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเวลาเจอกันเธออย่าสนใจโทรศัพท์เธออย่าสนใจคนอื่นสนใจแค่พี่เมษพี่ไฟคนนี้ก็พอนะคะ เขารักคุณมากเขาไม่อยากให้คุณต้องหายต้องจากไม่อยากให้ใครมาแย่งคุณด้วยพลังงานของความเป็นธาตุน้ำวันศุกร์ของคุณน่ะ นุ่มนวลนุ่มนิ่มลึกลับซ่อนบางสิ่งที่เกินที่จะแบบว่าเข้าใจเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นหนังสือที่อ่านเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเปิดหน้าแรกแล้วก็แบบว่าอยากจะซูมอยากจะดูอยากจะพินิจพิเคราะห์พออ่านไปทีละหน้ามันยิ่งโดนใจตรงใจหลายสิ่งหลายอย่างคุณอาจจะมองว่าโอ้โหนางฟ้าระดับป๋าหื่นป๋าสายเปย์ The Emperor อย่างเขาอ่ะเขาก็ทำดีกับเราไปอย่างนั้นแหละพอแบบลับหลังเขาก็ไปป้อไปม่อไปอ้อล้อกับคนอื่นเขาอาจจะแบบลุคเขาเป็นอย่างนั้นแต่ว่าใจจิตวิญญาณของเขาเนี่ยซื่อสัตย์กับคุณคนเกิดราศีเมษอย่าให้รักใครนะรักใครรักจริงมากเลยนะเธอรักใครทุ่มเทเปหมดหน้าตักนะมีร้อยให้ร้อยเลยนะ คิดถึงคุณเสมอ นึกถึงคุณเสมอ หลายสิ่งหลายอย่าง วางแผนอนาคต วางแผน step ให้คุณ ถ้าฉันมีความสุข แล้วคนที่ฉันรักไม่มีความสุข ฉันจะมีไปเพื่ออะไร คุณรู้ไหม คุณโชคดี คุณได้อยู่ในชีวิตสายแม่ คุณได้อยู่ในชีวิตสายเปย์ราศีเมษอย่างเขาเนี่ย คุณรู้ไหม คุณโชคดีมากเลยนะ คุณเนี่ยวาสนาดีนะ คุณเนี่ยไม่เบาเลยนะ ที่เอาใจเขาไปแบบว่า 100% เกินร้อย เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่เขารู้สึกและคิดกับคุณคือ เอานิ้วนางข้างซ้ายมาให้ฉันสวมแหวนทอง แหวนเพชร แหวนพลอยให้ เอาใจและจิตวิญญาณของเธอมาผูกพันกับฉันไว้ให้ฉันดูแล take care ตั้งแต่ตื่นยันหลับ หลายสิ่งหลายอย่างบางคนนะคะ เพื่อนฝูงคุณน่ะ แอบอิจฉาคุณหรือเปล่า ลองไปถามดูซิว่าป๋าสปอร์ตใจดีอย่างเขาเนี่ย เปย์ให้คุณทุ่มเทให้คุณเลี้ยงคุณก็เลี้ยงเพื่อนคุณด้วย บางทีเพื่อนๆคุณอาจจะแบบ แกถามป๋าเมธหน่อยซิว่าเขามีเพื่อนหรือเปล่า โสดโปรไฟล์ดีแบบเขาสายเปย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบงงว่า เออทำไมคนรอบข้างคุณถึงชอบเขาจังเลยนะ ทำไมคนรอบข้างถึงอิจฉาจังเลยนะ ที่อยู่ในชีวิตของผู้ชายผู้หญิงคนนี้ราศีเมษนะคะ ก็มันไม่มีเรื่องบังเอิญนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นว่าคุณสองคนศีลเสมอกันเลยเหวี่ยง ความน่ารัก ความเท่าเทียม ความสะพรึง ความทะมึงทึง หรือความดุดัน ความเปรี้ยว ความแบบว่าหวานซ่อนเปรี้ยวของคุณกับเขาได้มา spark กัน match กันนะคะ นี่คือถ้าบอกคุณได้ตอนนี้ก็อยากบอกว่ารักมากมาย คิดถึงที่สุดไม่อยากปล่อย อยากให้แบบว่าถึง next time ที่เรานัดกันไวๆ อยากเปย์อยาก support offer นะคะ 13 17 11 14 18 12 วันอังคารวันศุกร์นะคะ มีเพิ่มออกมา Two of Cups อาจจะเป็นวันเสาร์วันจันทร์ได้นะคะ พลังงานของหมาแม่หมานะคะ วัวหมู หนูไก่กระต่ายงูนะคะ RPQ TNY นะคะ DMG นะคะ RUB นะคะ FIL นะคะ WZQ นะคะ แล้วก็มีพลังงานของตัว B J ชื่อนามสกุลคุณกับเขาฟังเพื่อความบันเทิง ถ้าตรงมันจะตรงเลย ถ้าไม่ตรงก็ถือว่ามาฟังนิทานก่อนนอนจอดำจากช่องยูทูบเบอร์ของนางฟ้า คุณช่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ The Tarot นะคะ Radio Podcast นะคะ โอเค บ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ